อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้ทั้งจากความประมาทของผู้ขับขี่ การไม่ชำนาญเส้นทาง ความมักง่าย และการใช้ความเร็วเกินกำหนด เช่นเดียวกับกรณีของผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ขาล่องเชียงรายพาน ช่วงตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ทำให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นประจำ และนี่คือจุดเสี่ยงเตือนภัยที่ศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันนำมาฝากครับ หลังจากศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงราย ได้รับแจ้งจากคุณวิชัยเปี้ยน้อย ชาวบ้านตำบลเจริญเมือง ว่าบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งขาล่องเชียงรายพาน เกิดอุบัติเหตุนับครั้งไม่ถ้วน ล่าสุดรถทัวร์ชนรถจักรยานยนต์ขาดเป็นสองท่อน คนขับขี่เสียชีวิตคาที่
เข้าซอยก็ตัดข้ามไปเลยใช่ไหมฮะคือมันขาดอุปกรณ์ป้องกันนะฮะแล้วก็แสงสว่างด้วยสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุ คืออยากจะให้ ช่วยติดแสงสว่างเพิ่มเติม แล้วก็ทำขอบฟุตบาทกันรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ข้าม เพราะว่าตรงนี้เป็นทางตรงแล้วก็รถ ส่วนมากรถจะวิ่งใช้ความเร็วสูงครับผม
ทีมงานศูนย์จึงลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมคุณวิชัยผู้แจ้ง และคุณสมคิดทาปัญญา เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขององค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง พบว่าก่อนถึงจุดเกิดเหตุ ถนนมีลักษณะโค้ง แถมกลางคืนมืดมิด ไม่มีไฟส่องสว่าง ซึ่งบริเวณนี้จะมีชุมชนใหญ่หลายหมู่บ้าน มีทางร่วมทางแยกจำนวนมาก ที่สำคัญพฤติกรรมการขับขี่ของชาวบ้านในพื้นที่ มักไม่ยอมกลับรถในจุดกลับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ทำให้เกิดอุบัติเหตุและการสูญเสีย ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง อยากให้มีการติดตั้งไฟส่องสว่าง และทำขอบถนนป้องกันการแอบกลับรถ ศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกัน จึงขอฝากเตือนพี่น้องประชาชน ให้ใช้ความระมัดระวัง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ช่วยลดอุบัติเหตุและการสูญเสียได้